เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สามสิบสาม ข้อใดมีการใช้เหตุผล เมื่อมีการใช้เหตุผลก็แปลว่าน้องต้องใช้ เพราะหรือว่าจึงเนี่ย เข้ามาในประโยค แล้วก็จะเป็นประโยคที่มีส่วนเหตุกับส่วนผลนะ ข้อที่หนึ่ง ราเป็นจุลินทรีย์ขนาดเล็ก พบได้ทั่วไปในดินน้ำอาหารเสื้อผ้าและของใช้ อันนี้น้องจะเห็นว่าน้องไม่สามารถเติมเพราะกับจึง เข้ามาในประโยคได้ ต่อมาข้อที่สอง สปอรามีผนังเรียบหรือขรุขระเห็นได้ชัดเมื่อดูจากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน อันนี้ก็เหมือนกันไม่มีไม่มีเหตุผลอะไรในข้อนี้เลยเนาะ เป็นแค่พูดเฉยๆอะ ข้อที่สาม ราสร้างสารพิษปนเปื้อนในอาหารและสิ่งแวดล้อม เช่น สารอะฟลาท็อกซิกในในถั่วลิสง ก็ไม่มีเหตุผล ข้อที่สี่ ปัจจุบันค้นพบสารพิษที่เกิดจากเชื้อรามากกว่า สี่ร้อย ชนิด และเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่มีเนาะ ข้อที่ห้า คนส่วนใหญ่จะมองราในแง่ลบ ราเป็นอันตรายต่อสุขภาพและทำความเสียหายแก่เครื่องใช้ คนส่วนใหญ่มองราในแง่ลบ เพราะราเป็นอันตรายต่อสุขภาพและทำความเสียหายแก่เครื่องใช้ อันเนี้ยน้องสามารถใช้คำว่าเพราะเข้ามาอยู่ในประโยคได้ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นการใช้เหตุผล สรุปการใช้เหตุผลก็คือประโยคที่ควรจะมีคำว่าเพราะกับจึงเข้ามาในประโยค แล้วก็มี part สอง part คือส่วนที่เป็นโครงเหตุแล้วก็ผลเนาะ ความจริงแล้วเนี่ยข้อสอบมีอีกแนวหนึ่งที่เห็นว่าก็ออกบ่อยเหมือนกันคือถามว่า โครงสร้าง การใช้เหตุผล ต่างจากข้ออื่น อันเนี้ยเขาจะให้ choice มาใช่ไหม ทีนี้เขาก็แต่ละ choice เนี่ยจะแบ่งเป็นสอง part เหมือนกัน โดยที่เขาไม่ให้เพราะกับจึงมานะน้องจะต้องเติมเองว่าข้อไหนใช้เพราะข้อไหนใช้จึง ง่ายๆเลยก็คือน้องอ่ะก็ต้องแบ่ง part นั่นแหละเป็นสอง part หาให้เจอ แล้วดูว่าแต่ละ part เนี่ยควรใช้คำว่าเพราะหรือว่าจึง มันจะเป็นอย่างนี้ทุกข้อ แต่ว่ามันจะใช้เหมือนกันทุกข้อเลย แล้วมันจะมีข้อนึงที่แตกต่างจากเพื่อน อย่างอาสมมติข้อนี้อาจจะแบบข้อข้อหนึ่งใช้เพราะอยู่ตรงกลาง ข้อที่สองก็ใช้เพราะตรงกลาง สามเพราะตรงกลาง สี่ก็เพราะตรงกลาง แต่ข้อที่ห้าอาจจะต้องใช้คำว่าจึงอยู่ตรงกลาง ก็ต้องตอบว่าข้อที่ห้าเป็นโครงสร้างการใช้เหตุผลต่างจากข้ออื่น อันนี้เป็นอีกแนวข้อสอบหนึ่งที่ค่อนข้างจะออกบ่อยเหมือนกัน
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ